ตอนนี้เสียงดังมากนะครับ นี่เปิดขึ้นได้นะครับแต่ปิดไม่ลงนะครับ อันนี้เปิดขึ้นนะครับ แล้วก็ อาการหนักมากนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกทีนึงนะครับหกนะครับวันนี้มาเปลี่ยนโช้คฝาท้ายทดแทนของเดิมนะครับอันนี้โช้คใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับเป็นโช้คตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อสายนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับอันนี้เป็นโช้คเดิมที่เราถอดออกนะครับ รีโมทเดิมเปิดได้ปกตินะครับ ปิดได้ปกตินะครับ นี่เรามาลอง test อีกรอบนึง เปิดปิดที่รีโมทเดิมได้ปกตินะครับ เสียงโช้คก็จะนิ่มขึ้นนะครับ ปิดด้วยรีโมทเดิมได้ปกตินะครับ